เวลากลางคืนหรือกลางวันหรือตอนเช้าตามเวลาที่ว่าง ตั้งใจบูชาพระ เรียกบูชาพระคือสวดมนต์ เราเข้าไปถึงหน้าพระพุทธรูปเข้าไปแล้วเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแล้วต่อไปก็เป็นธรรมานุสติกรรมฐาน ตั้งนะโมสามจบด้วยความเคารพ นะโมนี่แปลว่าข้าพเจ้าขอนอบน้อมคุณนมัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์พระองค์นั้น เป็นกล่าวคำสรรเสริญพระพุทธเจ้าแสดงความเคารพด้วยความจริงใจ ต่อมาบูชานึกอะไรได้บ้าง ถ้าว่าสวดมนต์จริงๆไม่ได้ก็ว่าต่อไปสักเล็กน้อยคือหนึ่งพุทธังสรณังคัจฉามิ ในใจก็นึกว่าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ถ้าว่าทั้งสามอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติด้วยธรรมานุสติด้วยสังฆานุสติด้วยพร้อมพร้อมไปหมดทั้งสามประการ นี่ถ้าหากว่าหรือถ้าถ้าสวดอิติปิโสได้ ก็สวดอิติปิโสต่อ อิติปิโสนี่เป็นการสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์โดยตรง ถ้าสวดด้วยความเคารพช้าๆนึกในใจก็ได้ ถือว่าเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติโดยตรง รวมความในทั้งสามอนุสติได้ครบถ้วนบริบูรณ์ ด้วยการที่เราบูชาพระก็ดีสวดมนต์ก็ดี ถ้าวันไหนไม่ได้บูชาพระหรือไม่ได้สวดมนต์ตามที่พึงจะสวดได้ ถ้าสวดไม่ได้จริงๆก็อย่าลืมนึกในใจหรือว่าออกปากก็ได้ ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ถ้าถามว่าทำไมจำกัดพระอริยสงฆ์ เพราะนักบวชจริงๆไว้ใจไม่ได้ที่ดีก็มีมากที่เลวก็ไม่น้อย ถ้าพระอริยะนี่ท่านไม่เลว ท่านมีได้ก้าวหาความดีกอบโกยความดีให้มากขึ้น ถือว่ามีความดีส่วนเดียวก็ได้ ถ้าจิตใจของท่านมีความห่วงในการสวดมนต์หรือบูชาพระ ถือว่ามีความมั่นคงคือมีฌานในศีลานุติในในธรรมานุติกรรมฐานแล้ว ในเวลานี้มีอีกแบบหนึ่งเขามีเทปพระธรรม